อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาแถมให้อีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ต้องการใช้ เมนู duplex นะครับและยังไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ ผมจะบอกนะให้ท่านต้องอยู่ในโหมด V ทับ M ก่อนนะครับไม่ให้ท่านกด ฟังก์ชันครับแล้วก็กดเซตเก้านะครับ เมนู duplex นั้นจะอยู่ในเมนูที่สี่นะครับกด F ไปฮะ เบื้องต้นนะครับตอนแรกมันจะอยู่ที่หนึ่งศูนย์จุดอะไรก็สักอย่างเนี่ยนะครับให้ท่านพิมพ์นะครับศูนย์ ศูนย์ แล้วก็หก ศูนย์กด F มันจะไม่ได้นะครับให้ท่านกดเซตนะครับ เครื่องหมายลบมันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกออกเลย ออกมานะครับก็จะ นี่ได้แล้วครับเป็น duplex ลบหกร้อยนะครับ แถมให้อีกหนึ่งเมนูแล้วกันนะครับ เป็นโทนภาคส่งนะครับโทนภาคส่ง ก็ทำได้โดยการกด F นะครับแล้วก็กดเลขเจ็ดนะครับ ท่านต้องการโทนไหนก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู ประมาณนี้ครับประมาณนี้